ถอดเสื้อยืดออกถ้าเธอไม่ใช่มิจฉาชีพก็พิสูจน์สิคำสั่งดังก้องไปทั่วสนามฝึกขณะที่ราเชลยืนอยู่ท่ามกลางทหารหลายคนพวกเขาดึงเสื้อแจ็คเก็ตของเธอออกพร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะไม่มีเครื่องหมายยศไม่มีป้ายชื่อเธอคงมาที่นี่เพื่อขอข้าวกินและมาเล่นเป็นทหารกระมังแต่เมื่อหลังของเธอถูกเปิดออกรอยแผลเป็นสามเส้นที่คมราวกับมีดโกนเรียงกันอยู่ระหว่างสะบักก็ปรากฏขึ้นสนามฝึกทั้งหมดเงียบกริบทันทีพลตรีคนหนึ่งที่เพิ่งเดินออกมาหยุดนิ่งแล้วค่อยๆก้มหลังและคุกเข่าลงอย่างช้าๆผู้บัญชาการมัวเขากระซิบ บอกไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีกบรรยากาศดูหนักอึ้งราวกับว่าโลกหยุดหมุนไปหนึ่งวินาทีราเชลไม่ได้สะดุ้งเธอไม่ได้หันไปเผชิญหน้ากับฝูงชนหรือตอบสนองต่อการกระทำของนายพลดวงตาสีเทาเท่าของเธอจ้องมองไปที่ขอบฟ้าคมกริบเช่นเคยราวกับว่าเธอมองเห็นบางสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นทหารรอบตัวเธอขยับตัวไปมาอย่างไม่สบายใจรองเท้าบูตอขูดไปบนพื้นดินเสียงหัวเราะเยาะหายไปเหลือแต่ดวงตาที่เบิกกว้างและปากที่อ้าค้างเหล่าทหารใหม่บางคนสบตากันไม่แน่ใจว่าพวกเขาเพิ่งเห็นอะไรราเชลดึงเสื้อยืดขึ้นอย่างช้าๆและจงใจนิ้วมือของเธอมั่นคง ขณะปรับปกเสื้อไม่มีคำพูดไม่มีเสียงมีแต่ลมที่พัดมาพลัดผมสีน้ำตาลยุ่งๆของเธอก่อนที่จะไปต่อถ้าช่วงเวลานี้สัมผัสใจคุณบางทีคุณอาจเคยรู้สึกถึงความเงียบแบบนี้การเปลี่ยนแปลงเมื่อคนในห้องรู้ตัวว่าพวกเขาคิดผิดสักครู่หนึ่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดปุ่มไลค์แสดงความคิดเห็นด้านล่างและติดตามช่องนี้มันมีความหมายอย่างมากต่อการเล่าเรื่องราวแบบนี้ต่อไปเรื่องราวที่เตือนเราว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงคืออะไรเอาล่ะมาดำเนินเรื่องกันต่อทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อเช้าวันนั้นเมื่อราเชลเหยียบเข้ามาในสนามฝึกฟอร์ตแรมซียอ สถานที่แห่งนี้คึกคักมากมีทหารใหม่หลายร้อยคนฝึกซ้อมตะโกนสั่งการฐานทัพทั้งหมดมีชีวิตชีวาด้วยความวุ่นวายที่เป็นระเบียบแบบที่คาดหวังจากศูนย์กลางทหารราเชลไม่เข้ากับภาพนี้เลยเครื่องแบบของเธอยับซีดจางราวกับว่ามันถูกเก็บในลิ้นชักมาหลายปีไม่มีเครื่องหมายยศไม่มีป้ายชื่อมีแต่ชุดสีเทาเขียวธรรมดาที่ห้อยหย่อนบนรูปร่างของเธอ ผมของเธอที่เป็นคลื่นและค่อนข้างยุ่งจากลมล้อมหน้าเธอในลักษณะที่ทำให้เธอดูอ่อนกว่าอายุ30 ปีแต่ก็ดูไม่เข้าที่ราวกับว่าเธอมาจากอีกโลกหนึ่ง จ่าสิบเอกหนุ่มคนหนึ่งทรงผมทหารและท่าทางโอหังสังเกตเห็นเธอเป็นคนแรกเขาเป็นคนประเภทที่มีชีวิตอยู่เพื่อลำดับชั้นมักจะมองหาใครสักคนมาดูถูกเฮ้เขาตะโกนเข้าใกล้พร้อมรอยยิ้มที่ไม่เป็นมิตรเธอบอกว่าตัวเองเป็นทหารเธอดูเหมือนขอทานคำพูดดังก้องไปทั่วสนามฝึกและทหารใหม่ที่อยู่ใกล้ๆบางคนหัวเราะเยาะคนหนึ่งในนั้นเด็กผอมที่เพิ่งโกนหนวดใหม่พึมพำเสียงดังพอให้คนอื่นได้ยินผู้หญิงแก่คนนี้มาจากไหนทหารแบบไหนที่ไม่สวมป้ายชื่อเสียงหัวเรา และลามเป็นเหมือนไฟป่าหัวหันไปดวงตาจับจ้องมาที่ราเชลเธอยืนอยู่ตรงนั้นตรงกลางสนามฝึกรองเท้าบูตอของเธอฝังอยู่ในดินไม่มีปฏิกิริยาไม่มีการขมวดคิ้วไม่มีการเปลี่ยนสีหน้าไม่มีสายตาประหม่าแค่นิ่งมือของเธอห้อยย้อยอยู่ข้างตัว แต่มีบางอย่างในท่าทางการยืนของเธอไหลตึงคางตรงที่ไม่ตรงกับขอทานที่พวกเขาพรรณนาจ่าสิบเอก ยังไม่เลิกเขาเข้าใกล้มากขึ้นเสียงของเขาดังขึ้นตอนนี้ราวกับกำลังเล่นให้ฝูงชนดูเธอมาล้างจานในครัวหรือแค่หลงทางมาเสียงหัวเราะมากขึ้นทหารใหม่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีผมหางม้าตึงแทรกเข้ามา ฉันพนันได้เลยว่าเธอเป็นแค่พลเรือนที่แอบเข้ามาเล่นสมมติการเยาะเย้ยดำเนินต่อไป แต่ความนิ่งสงบของราเชลดูเหมือนจะดึงบางอย่างที่ลึกกว่าในฝูงชนทหารหนุ่มคนหนึ่งอายุแค่19มีรอยสิวและดวงตาประหม่าลังเลก่อนที่จะเข้าร่วมเขาดันคนข้างๆกระซิบว่าเธอไม่กระพริบตาเลยนะเพื่อน นายคิดว่าเธออันตรายไหมทหารใหม่คนอื่นผู้ชายตัวใหญ่ที่หัวเราะดังโบกมือปัดไป อันตรายเธอเหรอเธอเป็นแค่คนแปลกหน้าที่หลงทางมาดูนี่สิ เขาหยิบดินก้อนหนึ่งขว้างไปที่เท้าของเธอไม่แรงพอที่จะทำร้ายแต่แรงพอที่จะส่งข้อความดินกระจายไปที่รองเท้าบูทต่อของเธอราเชลไม่มองลงไปเธอแค่เอียงหัวเล็กน้อยดวงตาของเธอจับจ้องมาที่ทหารใหม่ ตัวใหญ่เพียงเสี้ยววินาทีสายตานั้นสงบแหลมคมทำให้เขาถอยหลังเสียงหัวเราะของเขาสูญหายไปในลำคอผู้ฝึกสอนคนหนึ่งผู้ชายตัวเตี้ยแข็งแรงที่มีใบหน้าเหมือนหนังฟอกฝาดเดินผ่านวงกลมของผู้ชมที่ขยายใหญ่ขึ้นป้ายชื่อของเขาบอกว่าจ่าสิบเอกคาลาแฮนและดวงตาของเขาเป็นรอยแคบสงสัยใครปล่อยเธอเข้ามาที่นี่โดยไม่มีคำสั่งหรือบัตร ประจำตัวเขาเรียกร้องเสียงของเขาตัดผ่านเสียงพูดคุย ราเชลไม่ตอบทันทีเธอเอียงหัวเล็กน้อยราวกับกำลังประเมินเขาแล้ว เอื้อมมือเข้าไปในกระเป๋าฝูงชนตึงเครียดคาดว่าจะมีปัญหาแต่สิ่งที่เธอหยิบออกมาคือผ้าชิ้นเล็กพับมันซีดจางแทบอ่านไม่ออกแต่เขาร่างเหลือนลางของตราประจำตัวสะท้อนแสงคาลาแฮนคว้ามันไปยกขึ้นแล้วหัวเราะเยาะนี่เหรอนี่ไม่ใช่อะไรคุณมีปัญหาใหญ่แล้วคุณผู้หญิงอีกด้านหนึ่งของสนามฝึกกลุ่มนายทหารเฝ้าดูจากเงามืดของเต็นท์บัญชาการคนหนึ่งในนั้นพันตรีแทนเนอร์ชายที่มีทรงผมเรียบร้อยและเสียงที่ภูมิใจเกินไปโน้มตัวไปหาเพื่อนร่วมงาน นอเธอมีไส้แค่นั้นเขากล่าวขณะจิบกาแฟจากถ้วยโลหะแต่ไส้ไม่ทำให้คุณผ่านระเบียบปฏิบัติได้ เธอจบแล้วเพื่อนร่วมงานของเขากัปตันที่เงียบกว่าชื่อรูอิสไม่ตอบทันทีเขาเฝ้าดูราเชลสังเกตวิธีที่นิ้วมือของเธอแตะขอบแขนเสื้อราวกับกำลังตรวจสอบบางอย่างที่ซ่อนอยู่ฉันไม่แน่ใจรูอิสกล่าวในที่สุดมีบางอย่างผิดปกติเธอสงบเกินไปแทนเนอร์หัวเราะดังพอที่จะดึงดูดสายตาไปบ้างสงบเหรอเธอแค่ตัวแข็งเพราะรู้ว่าถูกจับได้ทหารใหม่เพลิดเพลินกับมัน เสียงกระซิบของพวกเขากลายเป็นการเยาะเย้ยอย่างเปิดเผยเธอคงเป็นคนไร้ ห่อบ้านคนหนึ่งพูดดูรองเท้าบูทต่อที่กำลังแตกนั่นสิอีกคนเสริมรองเท้าบูทต่อของราเชลมีรอยขีดข่วนจริง แต่มันเป็นรองเท้าบูทต่อทหารตามกฎระเบียบแบบที่เคยเห็นการกระทำจริงไม่ใช่แค่การเดินสวนสนาม แต่เธอไม่ได้แก้ไขพวกเขาไม่พูดอะไรสักคำ ความเงียบของเธอดูเหมือนทำให้พวกเขากล้าขึ้น ราวกับความนิ่งสงบของเธอเป็นการท้าทายคาลาแฮนกอดแขนเสียงของเขาดังก้อง ตอนนี้เธอมี5 วินาทีที่จะอธิบายไม่งั้นเธอจะออกจากที่นี่พร้อมกุญแจมือ นั่นคือตอนที่ราเชลพูด เสียงของเธอเงียบต่ำราวกับกำลังพูดกับเพื่อนรอบกาแฟโซนเอระเบียบ การบัญชาการ8 บรรทัดคุณอยากให้ฉันท่องไหมคำถามลอยอยู่ในอากาศและเป็นเวลา1 วินาที สนามฝึกกลายเป็นเงียบคาลาแฮนกระพริบตาตกใจเอาสิ เขากล่าวเยาะเย้ยราวกับมันทำให้เขาขบขันราเชลไม่ลังเล เธอเริ่มท่องคำต่อคำตามระเบียบปฏิบัติลับที่ควบคุมการปฏิบัติการของฐานไม่มีการหยุดแม้แต่ครั้งเดียวไม่มีความผิดพลาด8บรรทัดถูกส่งมอบราวกับเธอกำลังอ่านจากหน้ากระดาษในหัวของเธอ ร้อยโทคนหนึ่งยืนอยู่ใกล้ๆผู้ชายสูงผอมที่สวม แว่นตาและถือกระเป๋าเอกสารหยุดนิ่งกลางย่างก้าวป้ายชื่อของเขาบอกว่าร้อยโทฮาร์เปอร์เขาโน้มตัวไปข้างหน้าคิ้วขมวดระเบียบปฏิบัตินั้นเพิ่งถูกอัปเดตในบันทึกลับเดือนที่แล้วเขากล่าวเบาๆฝูงชนไม่เข้าใจในตอนแรกแต่ใบหน้าของฮาร์เปอร์กำลังเปลี่ยนสับสนแล้วก็เหมือนความกลัวเขามองราเชลมองเธออย่างจริงจังและถามคุณเป็นใคร เธอไม่ตอบตรงๆแทนที่จะเป็นอย่างนั้น เธอยกผ้าชิ้นนั้นขึ้นอีกครั้งชิ้นที่คาลาแฮนปัดไปฉันเป็นคนเขียนมันเธอพูดอย่างเรียบง่ายเสียงของเธอยังคงมั่นคงราวกับว่ามันไม่สำคัญ หยอตราประจำตัวบนผ้าชัดเจนขึ้นตอนนี้ Black Echo หน่วยที่ไม่มีใครพูดถึงหน่วยที่ไม่มีอยู่บนกระดาษกระเป๋าเอกสารของฮาร์เปอร์ลื่นเล็กน้อยในมือของเขานิ้วมือของเขาล้วงหาเพื่อจับมันคืนมาเขาเข้าใกล้เพิกเฉยต่อสายตาโกรธของคาลาแฮนและลดเสียง Black Echo ไม่ได้เคลื่อนไหวมาหลายปีแล้ว ถ้าคุณอ้างเรื่องนี้คุณควรมีมากกว่าผ้าขี้ริ้วเพื่อพิสูจน์ราเชลไม่สะดุ้งเธอเอื้อมมือเข้าไปในแขนเสื้อหยิบเข็มกลัดโลหะเล็กๆไม่ใหญ่กว่าเหรียญ10 เซนแล้วกดลงในมือของฮาร์เปอร์มันสึกหรอมีรอยขีดข่วนแต่รอยแกะสลักจางๆของพระจันทร์เสี้ยวและสามเส้นไม่อาจปฏิเสธได้ดวงตาของฮาร์เปอร์เบิกกว้างเขาเคยเห็นสัญลักษณ์นี้ครั้งหนึ่งหลายปีก่อนในการบรรยายสรุปหลักที่เขาไม่ควรเข้าร่วมเสียงของเขาลดลงเป็นเสียงกระซิบนี่มันเป็นไปไม่ได้บรรยากาศเปลี่ยนแต่ไม่เพียงพอที่จะหยุดโมเมนตัมตอนเที่ยงพวกเขาลากราเชลไปที่กลางลานแสงแดดรุนแรงตีลงบนตัวเธอขณะที่พวกเขาบังคับให้เธอยืนตรงนั้นป้ายชั่วคราวอยู่หลังเธอเขียนว่ามิจฉาชีพ ด้วยเมจิกดำหนาทหารหญิงคนหนึ่งกัปตันเอลิสเดินเข้ามาอย่างมุ่งมั่นเครื่องแบบของเธอไร้ที่ติดผมบลอนด์มัดเป็นมวยเอ ระยบร้อยเธอเป็นนายทหารประเภทที่เลี้ยงตัวเองด้วยการควบคุมรอยยิ้มของเธอคงพอที่จะตัดไม่มีป้ายชื่อไม่มีบัตรประจำตัวเธอพูดดังพอให้ทุกคนได้ยิน เธอปลอมตัวเป็นบุคลากรทหารแล้วเธอเอื้อมมือไปฉีกแพทซีดจางจากหน้าอกของราเชลและยกมันขึ้นเหมือนถ้วยรางวัลปลอมเย็บผิดหมดในฝูงชนทหารใหม่หญิงคนหนึ่งสิบตรีลาสันยืนอยู่ด้านหลังกอดแขนเธอเงียบมาทั้งเช้าแต่ตอนนี้ริมฝีปากของเธอกดเป็นเส้นบางเธอเติบโตในเมืองเล็ก หาที่ผู้คนตัดสินคุณด้วยสิ่งที่น้อยกว่าเครื่องแบบยับบาง ยังเกี่ยวกับราเชลบางทีวิธีที่เธอยืนบางทีวิธีที่เธอไม่ได้ขอร้องทำให้ลาสันนึกถึงแม่ของตัวเองผู้ที่เผชิญเสียงกระซิบและบันไดโดยไม่เคยแตกสลายลาสันขยับน้ำหนักรองเท้าบูตอของเธอขูดกรวดเธออยากจะพูดอะไรสักอย่างบอกให้เอลิสถอยแต่คำพูดไม่มายังไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่หน้าทุกคนพวกเขาไม่หยุดเพียงแค่นั้น นายทหารอีกสองคนทั้งคู่เป็นคนหนุ่ม และกระตือรือร้น ที่จะพิสูจน์ตัวเองค้นกระเป๋าของเธอมันเป็นของผ้าใบเก่าที่ปะที่บางจุดไม่มีอะไรหรูหราข้างในพวกเขาพบกล่องอาหารกลางวันที่บุกม้วนผ้าพัน แผลถุงเกลือเล็กๆไม่มีอาวุธไม่มีบัตรประจำตัวแค่ของใช้คนหนึ่งในนั้นผู้ชายผอมที่มีรอยยิ้มย่อยกกล่องอาหารกลางวันขึ้นและหัวเราะคุณจะทำอาหารอะไรให้เราบ้างฝูงชนคำรามนายทหารอีกคนผู้ชายไหล่กว้างที่มีทรงผมทหารต่อยหมัดลงบนโต๊ะใกล้ๆเพิ่มเธอในรายชื่อขับไล่เธอจะถูกสอบสวนเรื่องการปลอมตัวราเชลไม่ขยับไม่แก้ต่างดวงตาของเธอวางอยู่บนกล่องอาหารกลางวันเพียงวินาทีเดียวและนิ้วมือของเธอสั่นราวกับว่าเธออยากจะหยิบมันแต่เธอไม่ทำลานตอนนี้เป็นละครสัตว์ทหารใหม่และนายทหารรวมตัวกันบางคนตะโกนคนอื่นแค่ จ้องมองแต่ทุกคนเลี้ยงตัวเองด้วยพลังงานเอลิสเข้าใกล้เสียงของเธอหยดความสงสารปลอม ถ้าคุณเป็นทหารจริงๆหลักฐานของคุณอยู่ไหนไม่มีเอกสารไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลยคุณหลอกใครไม่ได้หรอกขากรรไกรของราเชลกระชับเพียงเล็กน้อยแต่เธอไม่ตอบแทนที่จะเป็นอย่างนั้นเธอขยับน้ำหนักรองเท้าบูทต่อของเธอขูดพื้นเล็กน้อยและมองข้ามเอลิสไปราวกับว่าผู้หญิงคนนี้ไม่คุ้มค่ากับความสนใจของเธอนั่นทำให้เอลิสโกรธมากขึ้นคุณคิดว่าตัวเองสูงส่งกว่านี้เหรอเธอตะคอกยืนตรงนั้นและโดนแดดเผาบางทีแสงแดดจะทำให้ลิ้นคุณคลายออกขณะ ที่เวลาผ่านไปคนงานซ่อมบำรุงคนหนึ่งชายสูงอายุที่มีมือเปื้อนจารบีเฝ้าดูจากขอบลานเขากำลังซ่อมรถจี๊ปอยู่ใกล้ๆกล่องเครื่องมือของเขาเปิดอยู่ที่เท้าเขาไม่รู้จักราเชลไม่รู้เรื่องราวของเธอแต่เขาเห็นมามากพอใน30 ปีที่อยู่ในฐานทัพนี้เพื่อจำใครบางคนที่ผ่านนรกมาได้ วิธีที่เธอยืนตรงแต่ไม่แข็งทื่อทำให้เขานึกถึงจ่าสิบเอกคนหนึ่งที่เขารู้จักหลายสิบปีก่อนคนที่กลับมาจากภารกิจพร้อมดวงตาที่ไม่ยิ้มอีกต่อไปเขาพึมพำใน คราวพวกนี้กำลังเตะรังต่อและกำมือกับประแจให้แน่นไม่มีใครได้ยินเขาแต่เขายังคงดูสัญชาตญาณของเขาบอกว่านี่จะไม่จบอย่างที่นายทหารคิดหลายชั่วโมงผ่านไปความร้อนไม่ลดละและใบหน้าของราเชลเปียกด้วยเหงื่อผมของเธอติดอยู่บนคอทหารใหม่บางคนเริ่มดูไม่สบายใจราวกับว่าบางทีสิ่งนี้อาจเลยเถิดไปแล้วแต่ไม่มีใครพูดยังไม่ใช่ตอนนี้แล้วการตรวจร่างกายก็มาถึงพวกเขาพาเธอไปที่เต็นท์ซึ่งแพทย์ทหารคนหนึ่งชายสูงอายุที่มีผมหงอกและใบหน้าเหนื่อยล้ารออยู่ป้ายชื่อของเขาบอกว่าหมอพาเทลเขาควรจะทำการตรวจสุขภาพตามปกติให้แน่ใจว่าเธอไม่ได้แบกสิ่งอันตรายแต่เมื่อเขาเลื่อนแขนเสื้อของเธอขึ้น เพื่อตรวจชีพจรเขาอยู่ตรงนั้นบนข้อมือของเธอมีแผลเป็นไม่ใช่แผลเป็นธรรมดาแต่เป็นรอยเย็บแบบแทรกที่สะอาดแม่นยำราวกับว่ามันถูกทำโดยคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรมือของพาเทลหยุดนิ่งเขาโน้มตัวเข้าไปใกล้กลั้นหายใจการเย็บแบบนี้เขาพึมพำด้วยเสียงต่ำเพื่อให้เฉพาะนายทหารข้างๆได้ยินมีเพียงผู้ปฏิบัติการที่ได้รับการฝึกในการอพยพหลังแนวหน้าเท่านั้นที่เรียนรู้เทคนิคนี้เขาเงยหน้าขึ้นมองราเชลดวงตาของเขาค้นหาใบหน้าของเธอ เธอไม่สบตาแค่จ้องมองตรงไปข้างหน้าสีหน้าเป็นกลางพาเทลหันไปหาผู้บัญชาการอาวุโสที่ยืนอยู่ใกล้ๆชายผมหงอกชื่อพันเอกแวน ถ้าเธอเป็นคนที่ฉันคิดพาเทลกระซิบเราทำผิดพลาดใหญ่ใบหน้าของแวนไม่เปลี่ยนแต่ดวงตาของเขาเป็นรอยแคบค้นต่อเขากล่าวไม่มีเอกสารไม่มีทางเข้าในเต็นท์หมอจูเนียร์ที่เพิ่งจบการฝึกอบรมสะดุดกับอุปกรณ์ของเขามือของเขาสั่นใต้สายตาของแวนเขาเหลือบมองราเชลแล้วมองที่แผลเป็นรูปแซดและทำถาดเครื่องมือตกโดยไม่ตั้งใจเสียงกระทบทำลายความเงียบและนายทหารไม่กี่คนข้างนอกหัวเราะเด็ก กระซุ่มซ่ามคนหนึ่งพึมพำแต่หมอคนนี้ไม่ได้หัวเราะ เขาเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ปฏิบัติการที่มีแผลเป็นแบบนั้นเรื่องราวที่จบลงด้วยทีมทั้งหมด หายไปในความมืดเขามองราเชลอีกครั้งและเป็นเวลาหนึ่งครู่ดวงตาของพวกเขาพบกันดวงตาของเธอมั่นคงไม่คลอนแคลนและเขารู้สึกหนาววาบราวกับว่าเพิ่งเห็นบางอย่างที่เขาไม่ควรเห็นเขาก้มลงรีบเก็บเครื่องมือใบหน้าของเขาแดงก่ำเอลลิสได้ยินและกระโจนเข้ามา เธอก้าวไปข้างหน้าเสียงของเธอ ดังและคมถ้าคุณไม่ได้ซ่อนอะไรก็ถอด เสื้อยืดออกมาดูกันว่ามีรอยสักของหน่วยที่หลังคุณไหม คำพูดตกลงมาเหมือนแต่ฝูงชนเงียบเป็นเวลาหนึ่งวินาทีแล้ว ก็ดังขึ้นอีกครั้งถอดมันออก ทหารใหม่คนหนึ่งตะโกนคนอื่นๆเข้าร่วม เสียงของพวกเขาทับซ้อนกันกลายเป็นการสวดมนต์ ถอดมันออกถอดมันออกมือของราเชลกำเป็นหมัดแค่ครู่หนึ่งแล้วก็คลายออกเธอไม่โต้เถียงไม่ขอร้อง เธอยืนอยู่ตรงนั้นขณะที่เอลิสคว้าปกเสื้อของเธอและดึง บังคับให้เธอหันหลังก่อนที่เสื้อยืดจะลงกระแสลมปัดผ่านลานพัดกลิ่นจางๆของน้ำมันดีเซล จากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าใกล้ๆผมของรา เชลโบกไปที่ใบหน้าและเธอยกมือขึ้นปัดออกนิ้วมือของเธอแตะแผลเป็นบางๆเก่าตามขากรรไกรไม่มีใครสังเกตเห็นแต่สิบตรีล่าสัน ที่ยังยืนอยู่ด้านหลังกลั้นหายใจเธอเคยเห็นแผลเป็นแบบนั้นครั้งหนึ่งบนลุงของเธอผู้ชายที่รอดชีวิตจากการต่อสู้ด้วยมีดในสงครามที่ไม่มีใครพูดถึงมือของลาสันคลายและเธอก้าวไปข้างหน้าแล้วหยุดฝูงชนดังเกินไปโกรธเกินไปเธออยากจะตะโกนบอกพวกเขาให้หยุดแต่เสียงของเธอดูเหมือนติดอยู่ราวกับว่าถูกฝังใต้ความเงียบหลายปีเสื้อยืดลงมาและนั่นแหละแผลเป็นยาวขนานสามเส้นวิ่งตามแนวกระดูกสันหลังขอ เงเธอมันไม่มีรอยหยักหรือเลอะเทอะมันสะอาดตั้งใจราวกับว่าใครบางคนแกะสลักมันด้วยใบมีดและต้องการให้เป็นอย่างนั้นฝูงชนหยุดสวดมนต์หยุดขยับหยุดหายใจแผลเป็นไม่ใช่แค่รอยมันคือเรื่องราวโหดร้ายแกะสลักลงบนผิวหนังของเธอแล้วพลตรีก็เข้ามาชื่อของเขาคือนายพลโฮนชายที่มีหน้าอกเต็มไปด้วยเหรียญตรา และดวงตาที่เห็นมามากเกินไปเขาอยู่ระหว่างทางไปตรวจสอบทหารใหม่ แต่เมื่อเขาเห็นแผลเป็นเหล่านั้นเขาหยุดนิ่งทันทีใบหน้าของเขากลายเป็นซีดแล้ว ช้าๆเขาคุกเข่าลงนายทหารอาวุโสคนหนึ่งพันตรีคลายวิ่งเข้ามาเสียงของเอ ขาสั่นแผลเป็นสามรอยจากใบมีดพิธีสาบานของแบล็กเอ็กโคคำพูดกระทบลานเหมือนระเบิดมืออาแบล็กเอ็กโคชื่อเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้คนสะดุ้งหน่วยที่ไม่มีอยู่ในเอกสารอย่างเป็นทางการใดๆหน่วยที่ปฏิบัติการไกลลึกเข้าไปในแนวหลังศัตรูจนคนส่วนใหญ่คิดว่ามันเป็นตำนานฐานฝึกทั้งหมดหยุดนิ่งสัญญาณเตือนเริ่มดังไม่ใช่แบบที่บอกอันตรายแต่เป็นแบบที่ส่งสัญญาณบางอย่างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่โฮเงยหน้าขึ้นมองราเชลเสียงคอออก งอเขาแทบจะไม่เกินกระซิบเราไม่รู้ผู้บัญชาการหมู่ขออภัยด้วย ราเชลไม่ตอบเธอดึงเสื้อยืดขึ้นเคลื่อนไหวช้าแม่นยำดวงตาของเธอสบตาของเขาเพียงวินาทีเดียวเย็นชาอ่านไม่ออกแล้วเธอก็มองออกไปขณะที่สัญญาณเตือนจางลงนายทหารหนุ่มคนหนึ่งร้อยโทเฉินยืนนิ่งอยู่ใกล้ขอบลานเขาเป็นหนึ่งในคนที่ดังที่สุดก่อนหน้านี้เยาะเย้ยรองเท้าบูตอของราเชลกระเป๋าของเธอความเงียบของเธอตอนนี้มือของเขาสั่นใบหน้าซีดเขานึกถึงการบรรยายสรุปหลายปีก่อนเมื่อเขายังเป็นแค่นักเรียนนายร้อยเกี่ยวกับภารกิจที่ผิดพลาด ผู้ปฏิบัติการถูกทิ้งไว้ข้างหลังคาดว่าตายแล้วชื่อแบล็กเอ็กโคปรากฏขึ้นกระซิบเหมือนเรื่องผีคอของเฉินตึงเครียดเขาอยากจะขอโทษพูดอะไรบางอย่างแต่ราเชลไม่ได้มองเขาเธอกำลังปรับแขนเสื้อของเธอนิ้วมือของเธอแตะแผลเป็นรูปแซดนั้นอีกครั้งราวกับว่ามันเป็นการเตือนบางอย่างที่เธอจะไม่มีวันลืมนายทหารเริ่มเข้าแถวทีละคนพวกเขาก้มหัวไม่ใช่เพราะระเบียบปฏิบัติแต่เพราะพวกเขากลัวเพราะพวกเขาเพิ่งตระหนักว่าพวกเขาเยาะเย้ยใครราเชลไม่ได้รับรู้พวกเขาเธอไม่จำเป็นต้องการปรากฏตัวของเธอก็เพียงพอแต่ไม่ใช่ทุกคนที่ผ่อน อ้อมจะปล่อยมือผู้บัญชาการหนุ่มคนหนึ่งกัปตันรีดก้าวไปข้างหน้าใบหน้าของเขาแดงด้วยการท้าทายเธอไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่ปฏิบัติงานด้วยซ้ำเขาตะโกนเธอยังคงละเมิดระเบียบปฏิบัติไม่มีบันทึกไม่มีมอบหมายไม่ว่าเธอเคยเป็นใครเธอเลยเส้นแล้วผู้สอนอีกคนผู้หญิงผอมที่มีหน้าบึ้งตลอดเวลาเข้าร่วมฉันไม่สนใจว่าเธอเคยเป็นชนชั้นสูง เธอไม่สามารถกลับมาเหมือนเทพธิดาได้ด้านหลังสิบตรีล่าสันในที่สุดก็เจอเสียงของเธอเธอเดินทะลวงผ่านฝูงชนหัวใจเต้นแรงและตะโกนว่าพอแล้วเสียงของเธอแตกแต่มันดังถึงลานเงียบอีก กครั้งมือของลาสันสั่นแต่เธอไม่ถอยคุณไม่รู้จักเธอคุณไม่รู้ว่าเธอทำอะไร ดวงตาของเธอจับจ้องที่รีดและเป็นเวลาหนึ่งครู่เธอดูใหญ่กว่าที่เป็นราเชลมองเธอเพียงวินาทีเดียวและบางสิ่งผ่านไประหว่างพวกเธอไม่ใช่รอยยิ้มไม่ใช่การพยักหน้าแต่เป็นประกายของการยอมรับลาสันถอยหลังใบหน้าของเธอแดงก่ำแต่เธอพูดในสิ่งที่เธอต้องพูดริมฝีปากของราเชลโค้งเป็นรอยยิ้มย่อเล็กน้อยไม่ใหญ่เกินไปไม่โหดร้ายแค่รู้ดีฉันไม่ได้ออก อยู่ที่นี่เพื่อกลับมา เธอกล่าว เสียงของเธอเงียบมากจนบังคับให้ทุกคนต้องโน้มตัวเธอก้มลงถอดรองเท้าบูทต่อซ้ายออกและเอื้อมมือเข้าไปข้างในเมื่อเธอยืนขึ้นเธอถือชิปสีดำไม่ใหญ่กว่าเหรียญ25 เซนเธอยกมันขึ้นและแสงแดดจับมัน ทำให้มันเปล่งประกายฉันอยู่ที่นี่แค่เพื่อส่งมอบสิ่งนี้ชิปดูไม่เหมือนอะไรมาก แต่ในทันทีที่รีดเห็นมันใบหน้าของเขากลายเป็นสีขาวเขารู้ว่ามันคืออะไรทุกคนรู้ชิปหยุดชิปที่สามารถตัดพลังงานของฐานทัพทั้งหมดไฟการสื่อสารการป้องกันทุกอย่างในไม่กี่วินาทีลำโพงดังแว่วตั้งแถวเสียงดังก้องผ่านสิ่ง งอก่อสร้างตอนนี้มาถึงคือร้อยโทราเชลหมู่ผู้ปฏิบัติการแบล็กเอ็กโคอันดับสูงสุดปฏิบัติการ89วันติดต่อกันหลังแนวหน้าศัตรูคำพูดก้องกังวานสะท้อนจากโรงนอนสนามฝึกหอคอยทหารทุกคนนายทหารทุกคนทหารใหม่ทุกคนตั้งแถวรองเท้าบูทต่อกระทบพื้นพร้อมกันมือทำความเคารพดวงตาจ้องมองไปข้างหน้าราเชลไม่ขยับเธอยืนอยู่ตรงนั้นชิปยังคงอยู่ในมือของเธอใบหน้าของเธอสงบเช่นเคยแล้ว เฮลิคอปเตอร์ก็มาถึงเสียงเริ่มต้นต่ำเป็นเสียงหึ่งไกลๆแล้วดังขึ้นใบพัดตัดอากาศมันลงจอดกลางสนามฝึกยกฝุ่นและกรวดประตูเปิดและนายพล สามคนก้าวออกมาไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่สองแต่สามเครื่องแบบของพวกเขาไร้ที่ติใบหน้าของพวกเขาเคร่งเครียดพวกเขาไม่มองฝูงชนพวกเขาไม่จำเป็นต้องพวกเขาเดินตรงไปที่ราเชลรองเท้าบูตอของพวกเขาขูดไปบนดินคนหนึ่งในนั้นชายสูงที่มีผมสีเงินเอื้อมมือออกไปราเชลวางชิปลงในฝ่ามือของเขาและเขาพยักหน้าเพียงครั้งเดียวไม่มีคำพูดแค่ความเคารพขณะที่นายพลเข้ามาใกล้ ทหารใหม่หนุ่มคนหนึ่งใกล้ด้านหน้าทำปืนตกมันกระทบพื้นด้วยเสียงโครมและเขารีบหยิบมันขึ้นมาใบหน้าของเขาแดงอายมากเขาเป็นหนึ่งในคนที่ดังที่สุดก่อนหน้านี้หัวเอ ราเมื่อดินถูกโยนไปที่เท้าของราเชลตอนนี้มือของเขาสั่นมากจนเขาแทบจะจับปืนไม่ได้ดวงตาของราเชลวางอยู่บนเขาเพียงครู่หนึ่งและเขาหยุดนิ่งเหมือนเด็กที่ถูกจับได้ว่าขโมยเธอไม่พูดอะไรเธอไม่จำเป็นต้องน้ำหนักของสายตาของเธอเพียงพอที่จะทำให้เขาหวังว่าเขาไม่เคยเปิดปากฐานทัพเงียบตอนนี้ยกเว้นเสียงปรบมือของใบพัด เฮลิคอปเตอร์ที่กำลังจางลงราเชลหันหลังเคลื่อนไหวของเธอราบรื่นไม่รีบร้อนเธอเริ่มเดินไปที่ขอบสนามฝึกกระเป๋า เก่าของเธออยู่บนไหล่ข้างหนึ่งฝูงชนแยกทางให้เธอเหมือนน้ำรอบๆหินไม่มีใครพูดไม่มีใครกล้าแต่เห็นได้บนใบหน้าของพวกเขาความละอายความชื่นชมการตระหนักว่าพวกเขาอยู่ในการปรากฏตัวของบางสิ่งที่พิเศษ และไม่มีแนวคิดใดๆผลพวงมาอย่างรวดเร็วกัปตันเอลิสคนที่ฉีกแพทจากหน้าอกของราเชลหายไปในเช้าวันรุ่งขึ้นมีคนบอกว่าเธอถูกย้ายไปตำแหน่งบริหารในด่านหน้าห่างไกลอาชีพของเธอจบลงอย่างสมบูรณ์จ่าสิบเอกที่เรียกราเชลว่าขอทานเขาถูกเรียกตัวไปประชุมปิดกับโฮไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาออกมาซีดมือ อสันและเขาไม่ปรากฏตัวในการฝึกซ้อมในวันรุ่งขึ้นทหารใหม่บางคนพยายามรักษาหน้าออนไลน์โพสต์ความคิดเห็นเยาะเย้ยเกี่ยวกับผู้หญิงลึกลับบนเอ็กแต่โพสต์เหล่านั้นหายไปอย่างรวดเร็วภาพหน้าจอเริ่มหมุนเวียนแทนรูปถ่ายเม็ดหยากของแผลเป็นของราเชลเสียงกระซิบเกี่ยวกับแบล็กเอ็กโคและทันใดนั้นทหารใหม่เหล่านี้กลายเป็นบุคคลที่ไม่พึงประสงค์การสนับสนุนหล่นลงเพื่อนๆหยุดโทรความเป็นจริงตามทันใกล้โรงนอนกลุ่มทหารใหม่รวมตัวกันในคืนนั้นเสียงของพวกเขาต่ำคนหนึ่งในนั้นเด็กตัวสูงที่มีทรงผมทหารมองไปที่สนามฝึกซึ่งราเชลเอ คอยอยืนอยู่ฉันได้ยินว่าเธอเคยเดินผ่านสนามทุ่นระเบิดครั้งหนึ่ง เขากล่าวเสียงของเขาแทบจะไม่เกินกระซิบช่วยทีมทั้งหมดของเธอทหารใหม่อีกคนหนึ่งส่ายหัวสงสัยแต่สั่นคลอนเป็นไปไม่ได้ มันเป็นแค่เรื่องเล่าแต่เด็กตัวสูงไม่แน่ใจนักเขาเห็นวิธีที่ราเชลเคลื่อนไหววิธีที่เธอไม่สะดุ้งแม้เมื่อฐานทัพทั้งหมดต่อต้านเธอเขาหยิบโทรศัพท์ออกมาเริ่มพิมพ์ความคิดเห็นบนเอ็กแล้วหยุดเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรไม่ใช่ตอนนี้อีกต่อไป ราเชลไม่ได้อยู่เพื่อดูมันเธอไม่จำเป็นต้องเธอเดินออกจากฐานรองเท้าบูตอของเธอยกฝุ่นผมของเอ ทอจับลมเฮลิคอปเตอร์หายไปแล้วนายพลไปด้วย แต่น้ำหนักของสิ่งที่เกิดขึ้นยังคงอยู่ทหารใหม่กลับไปฝึกซ้อม นายทหารกลับไปทำเอกสารแต่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกครั้งที่ใครบางคนเหลือบมองไปที่จุดที่ราเชลเคยยืนพวกเขาจำได้พวกเขาตัดสินเธอเยาะเย้ยเธอหรือพยายามทำลายเธอและเธอยืนอยู่ตรงนั้นไม่หวั่นไหวแผลเป็นของเธอเล่าเรื่องราวที่พวกเขาจะไม่มีวันเข้าใจหลายปีก่อนในชีวิตที่แตกต่างราเชลเคยผ่านไฟไม่ใช่แบบที่เห็นได้แต่ เป็นแบบที่ทิ้งรอยที่คุณไม่สามารถซ่อนได้เธอเคยนำ Black Echo ผ่านภารกิจที่ไม่มีใครจะพูดถึงภารกิจที่ไม่ได้จบลงด้วยเหรียญตราหรือขบวน พาเหรดแค่ความเงียบและแผลเป็นเธอกลับมาต่างออกไปเงียบขึ้น แต่ไม่แตกสลาย ไม่มีทางแตกสลาย และตอนนี้ยืนอยู่ในลานนั้นเผชิญหน้ากับฝูงชน ที่ไม่รู้จักเธอเธอได้แบกความแข็งแกร่งเดียวกันนั้น ไม่ดังไม่อวดอ้างแค่แท้จริง ขณะที่เธอเดินออกไปรูปถ่ายซีดจางหนึ่งรูปลื่นออกจากกระเป๋าของเธอหมุน ลงสู่พื้น มันเล็ก ยับยุยี่แสดงราเชลที่อ่อนกว่ากับทีมผู้ปฏิบัติการใบหน้าของพวกเขาเลือนลาง ด้วยเวลาสิตรีลาสันที่เดินตามหลังมาหยิบมันขึ้นเธอจ้องมองนิ้วมือของเธอลากขอบแล้ว เธอเก็บมันเข้ากระเป๋าเธอไม่ ได้วิ่งตามราเชลไม่ได้เรียกแต่เธอเก็บรูปถ่ายนั้นไว้ราวกับว่ามันเป็นหลักฐานของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเธอเอง บางสิ่งที่คุ้มค่าที่จะต่อสู้ ฐานทัพจะพูดถึงเธอเป็นเวลาหลายปีไม่ใช่เกี่ยวกับชื่อของเธอไม่เสมอไปแต่เกี่ยวกับผู้หญิง ที่มีแผลเป็นคนที่ไม่สะดุ้งคนที่ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร เพราะความจริงถูกเขียนอยู่บนผิวหนังของเธอและขณะที่เธอหายไปในระยะไกลกระเป๋าของเธอกระดอนเบาๆกับสะโพกเกือบจะได้ยินเสียงโลกเปลี่ยนไปเล็กน้อยราวกับกำลังพูดเบาๆกับใครก็ตามที่อยากฟัง คุณไม่ได้ผิดคุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณ ดูจากที่ไหน แสดงความคิดเห็นด้านล่างและกดติดตามเพื่อเดินทางกับฉันผ่านความเศร้าโศก การทรยศ และในที่สุดคือการรักษา